สวัสดียามเช้านะคะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันทำงานอีกแล้ว เดี๋ยวปิด YouTube ก่อน <laughs> ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันทำงานอีกแล้วนะคะ เจอกันอีกแล้วกับ Nana in Sweden เช่นเดิม ตอนนี้ก็มาเตรียมตะกร้าน้อยกอยใจนะคะ เป็นตะกร้าที่เราจะต้องเอาไปที่ทำงานด้วยทุกคน ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำงานลากไส้ยาวนานแล้วนะคะ <laughs> กลับมาทำงานปกติแล้ว แต่ก็วันนี้เลิกงาน 15 นาฬิกาดูซิว่าหัวหน้าต้องการคนไหม ถ้าต้องการคนเราก็ไม่แน่อาจจะอยู่นะคะ ถ้าไม่เหนื่อยเกิน วันนี้ก็เตรียมข้าวกล่องไปแล้วเรียบร้อย ตอนแรกว่าจะไม่ทานที่ทำงานนะคะ เพราะว่าเบื่อหน่าย เฮ้ย เอาช้อนไปด้วยดีกว่า ไม่อยากขึ้นไปทานข้างบนอะไรประมาณนี้แหละ เราก็เลยไม่นี่เอาช้อนตัวเองไปด้วย จะได้ไปทานที่นู่นนะคะ เอาละ กระเป๋าตังค์นี่ก็ไม่ได้ว่ามีตังค์นะคะ ก็มีบัตรใบขับขี่อะไรพวกนี้นะคะ เอาไป เดี๋ยวมันหาย แล้วก็ไม่มีตังค์จริงๆ <laughs> โอเคทุกคน วันนี้ก็ขอให้ทุกคนเป็นมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป ไม่ใช่ แต่ก็จริงขอให้ใช่จริงๆ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าง่ายๆ สบายๆ เพราะว่าเราเพิ่งฟื้นตัวจากการทำงานกะยาวที่ติดต่อกันหลายวันนะคะ ประเภทแบบว่าทำตื่นเช้าปุ๊บไปทำงานกลับมานอน ตอนเช้าตื่นมาปุ๊บไปทำงานกลับมานอน อย่างเงี้ยเป็นเวลา 3 วันติดนะคะ ซึ่งขอบอกว่า แล้ววันรุ่งขึ้นก็กลับไปทำงานก็รวมทั้งหมดแล้วก็ประมาณ 5 วัน เขาบอกว่ามันเหนื่อยมากจนเกินไปนะคะ เหนื่อยมากจนเกินไป แล้วก็ทำให้แบบว่าเหมือนไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยแหละ ไม่ทันได้หายใจประมาณนั้น เพราะว่าเราก็มีบางอย่างที่เราจะต้องดูแลใช่ไหม ก็มีสามีมีลูกมีหมา แล้วก็ต้องทำงานทำความสะอาดบ้านด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ วันหยุดที่ผ่านมาก็คือเมื่อศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ที่ผ่านมาก็ซักผ้าแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลยแนวนั้น เขาเรียกว่างานตันนะคะ งานบ้านตัน ก็แบบว่ากองเท่าภูเขา <laughs> ก็ต้องสะสาง โอ้ยทุกคนแบบเข้าใจเลยนะทุกคน งานมีทุกที่จริงๆนะคะ สำหรับคนที่เป็นแบบแม่บ้านนะ แล้วก็เป็นคนทำงานด้วยอย่างเงี้ย โอ้ยสุดยอด เสื้อผ้าไม่ได้มีเสื้อผ้าใครหรอกเสื้อผ้าเราเนี่ยแหละที่เยอะที่สุดนะคะ ในบ้านนะ เพราะว่าพ่อบ้านกับลูกเนี่ยเขาใส่แบบประหยัดมาก มีแต่แม่บ้านที่ใส่แบบว่าฟุ่มเฟือยนะคะ ฟุ่มเฟือยมาก ไม่ใช่แค่เสื้อผ้านะ อย่างอื่นก็ฟุ่มเฟือย ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไงนะ เช้านี้ไม่มีอะไรมากทุกคนเบาๆเบาๆเริ่มต้นด้วยกาแฟดำท่าทางวันนี้เหมือนฝนจะตกนะคะเพราะแบบว่าครึ้มมากทุกคนเขาบอกว่าตั้งเขาเลขครึ้มมากนะคะเมฆแต่ไม่แน่อาจจะไม่ตกเพราะว่าพรุ่งนี้มันจะตก <laughs> เขาบอกว่าเดี๋ยวประมาณตอนช่วงสายๆนะคะตอนประมาณ9 โมงอีก3 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะจะมีแดดออกแดดลำไรอ่ะเศร้าจริงๆเลยอย่าบอกว่าแดดหลังเมฆ <laughs> ท่าทางจะไม่ work เท่าไหร่โอ้ยโอเคค่ะเดี๋ยวจะไปทำงานแล้วแล้วก็เหนื่อยมากแล้วก็เหนื่อยมากยังไม่หายเหนื่อยนี่ยังหายยังเหนื่อยต่อเนื่องอยู่ป้าก็อายุมากแล้วเนาะป้าก็ไปทำงานสักขนาดนั้น <laughs> โอเคจ้าไปละเอาละจ้าผ่านไปแล้ว1 วันนะคะกับวันทำงานตอนนี้เลิกงานแล้ววันนี้ทำเอ็กซ์ตร้านะคะทำพิเศษก็คือว่าไม่มีคนทำเขาก็เลยขอให้อยู่ต่อ3 ชั่วโมงก็เลยต้องอยู่ตอนนี้ภารกิจลุล่วงแล้วนะจ๊ะสำหรับของวันนี้ตอนนี้ถึงเวลากลับบ้านแล้วจ้าเอาจ้าตอนนี้ก็มาซื้อของนะคะซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วที่อีก้านี่วันนี้ไปซื้อของให้ท่านสวมานะคะก็เลยเห็นว่าปลามันถูกทุกคนหนึ่งซีกเลยนะใหญ่นะเนี่ยโลละ149แล้วก็ไปซื้อหมูมาให้ลูกกับสามีก็นี่นมแล้วก็นี่จ้าเอาไปยำหรือเอาไปอ่อมนะจ๊ะยังคิดไม่ออกเลยอะเมนูเยอะมากแสดงว่าตอนนี้เริ่มหิว <laughs> แล้วก็นี่ก็คือขนมปังนะคะไว้ทานกับกาแฟโอเคกลับบ้านได้แล้วเอาละจ้าถึงบ้านแล้วทุกคนตอนนี้ก็กำลังทำอ่อมอยู่นะคะอ่อมไก่อุ้ยโอ้ย <laughs> ภาพลายภาพลายก็จะมีหอมบ้านนี้นะคะก็จะใหญ่นิดนึงทุกคนแล้วก็กะหล่ำปี้บ้านนี้เขาเรียกว่าสุกินีค่ะแต่ตัวเราเองนะคะเรียกว่าบวบขาวไอ้บวบขาววะซ่านบวบแล้วก็นี่เลยจ้าโอ้ยสุดโอ้ยควันเข้าเลยสุดมากทุกคนคือ แค่รอไก่เปื่อยแค่นั้นเองไม่ใช่ไก่เปื่อยสิไก่สุกนะคะ แล้วก็จะใส่ผักลงไปโอ้ยน้ำลายแตก เดี๋ยวจะออกไปดู มะระนะคะ ว่าจะเอายอดมาใส่ รู้จักบอผักไส้อะนะ <laughs> ยอดผักไส้ <laughs> ไปจ้ะ ไปเก็บยอดมะระกัน ไปดูผักกันชอบมากหน้าร้อนก็คือว่าเราได้เก็บผักแล้วก็ได้ปลูกผัก นะสาวไทยที่นี่นะขอบอกว่าไอ้ฉันรู้สึกว่ามีลางไม่ดีทำไมฉันไม่เห็น ผักใส่ของฉัน ทำไมมันไม่มีใบหนาแน่น เหมือนอย่างที่เคย เกิดอะไร นี่จ้ะ นี่คือมะระ ทำไมใบไม่เขียวชอุ่มมาแม่ ก็มีดอกเยอะอยู่นะ แต่ถ้าจะไม่เป็นลูกอ่ะ สงสัยต้อง ตัดยอด ของคนอื่นเป็นลูกไหมของเราไม่เป็น <laughs> ทำไมฉันผิดอะไร ฉันทำผิดขั้นตอนไหน อันนี้ลูกหรือเปล่าทุกคน ถ้าใครรู้ช่วยบอกหน่อย แต่ตอนนี้จะไม่ทนแล้ว จะเด็ดยอด โอ้ยหอมมาก แต่ก็ได้ยอดแดงอ่ะ ยอดน้อยๆ น่าสงสารเนาะ ทำไงดี ไม่รู้จะบอกกับใคร หอมมาก แต่ตอนนี้เอาวางไว้ก่อน แล้วก็เก็บสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ปีนี้ก็คือว่าให้ผลผลิตดีมากทุกคน ใส่ปุ๋ยหวานคือใช่เลยอ่ะ สวยมาก โอ้ยคือมาแซ่บคักแท้ เดี๋ยวผักใส่ เดี๋ยวแม่จะเอา ปุ๋ยใบมาลงนะลูกนะ ทุกคนเก็บได้แค่นี้ ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรให้เก็บ เก็บแค่ไหน ได้แค่ไหนก็กินแค่นั้นเนาะ <laughs> น่าสงสาร สงสารแต่แม่ปลาบู <laughs> โอ้ย เฮ้ย สามี มาด้วยค่ะ ทั้งสามีและหมาให้กำลังใจ น่าสงสารมากดูนี่ <laughs> สงสารแม่ปลาบูไหม ได้แค่นี้ กำกระจิตนึง ก็ไม่เป็นไรปีหน้าแก้ตัวใหม่ ต้องไม่พลาด เดี๋ยวปีหน้าอัดปุ๋ยให้แน่น นี่ไงเรา คนมีความหวัง แต่ตอนนี้ก็เมื่อกี้ใส่ปุ๋ย ใบไปแล้วนะคะ ดูดิใบมันจะโตขึ้นหรือเปล่า ฉันทำผิดตรงไหนเนี่ย ฉันทำผิดอะไรไป <laughs> เอาล่ะ ได้แค่ไหนกินแค่นั้นเนาะ แต่เขาบอกว่าตอนนี้กินไก่ใส่ปลาร้านี่หอมแรงมากทุกคนเนอะ ลุกไป ล้างก่อน <laughs> มียอดน้อยๆโถ น่าสงสาร ขอให้เพื่อนได้ลงไปอยู่ในหม้อด้วยนะ ชุบโอ้โหเยอะมาก กินแบบว่า ไม่หวาดไม่ไหว <laughs> เอาละทุกคน สวยงามอร่ามจิตแล้ว ตอนนี้ต้มเนื้อไก่มาประมาณ 30 นาทีแล้วนะจ๊ะ โอ้ยน้ำปลาร้ารุนแรงมากพี่เออ ก็จะมี ข้าวหอมมะลิเก่าๆอยู่นะคะ ไม่รู้เน่าหรือยังนะ เน่าก็อีกเรื่องนึงก็แค่กินแค่อ่อมแค่นี้แหละ ตามมีตามเกิดทุกคน ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องข้าวหนงข้าวเหนียวอะไร มีไงกินอย่างนั้น ขี้เกียจหุง อ่ะ แค่นี้ก็เต็มหม้อแล้วแหมทำมาเป็นตัดพ้อดูสิ เต็มสักก้อน <laughs> ไม่เต็มด้วยปูน ไงเยอะไหม <laughs> เนี่ยน่าทานเลยทุกคน ได้แรงอยู่นะ เลิศ เอาแหละเดี๋ยวจะจัดแล้วนะ ไป เอาละจ้ะทุกคนตอนนี้ก็ ชิมนะจ๊ะถ้วยที่2แล้วถ้วยแรกลืมถ่ายคือแบบว่าหิวมากแล้วโหยหนัก <laughs> อันนี้ก็ถ้วยที่2แล้วอันนี้ก็คือซากปรักหักพังนะคะที่เราได้ เก็บไว้เป็นหลักฐานจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ <laughs> ในประวัติศาสตร์นะประวัติศาสตร์ ป้าจริงๆเอาละค่ะทุกคนตอนนี้ก็นั่งดูคันเลนกับพี่จองนะคะ
ครับ
ก็ไม่ได้นะ เพราะว่าตอนนี้ EP ใหม่แล้ว EP นี้คือ EP กระบี่นะคะ ก็นั่งกินอ่อมไก่ไปด้วย กินปลาร้าหอมหุนหวยนะคะ แล้วก็ดูพี่จองคัลแลน เอ้ย กับคัลแลนนะคะ ว่าตอนนี้แบบว่าเป็นช่วงเวลา relax time ของเราแล้วจ้า เราก็ต้องเต็มที่ โอเคค่ะ จากคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตจากลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขออนุญาตไปรับประทานอ่อมไก่ถ้วยที่สองก่อน <laughs> ไม่มีข้าวนะคะ ข้าวเก่าๆมันเน่าไปแล้ว <laughs> น่าสงสารมาก ยังไงก็ยังได้กินอ่อมไก่ทุกคนเด้อ โอเคจ้ะ จากลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้ คลิปหน้า เจอกัน